ความเดิมตอนที่แล้ว เออ
มันกระโดดได้นะ
เฮ้ย เอาแล้วไง
เชี่ย
เอาแล้ว
ไปวิ่งมาเด้อ
แตกเอือ
เอาพี่ตายแล้วพี่
เอาไอ้เหี้ยแตกกันหมด
อยู่ได้อยู่
แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยอุ้ยมาแล้วเออกูตายกูตายกูตาย
แตก
เออเฮ้ยเจอพี่โตแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่โตไปฝาก
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
อุ้ยโอ้เชี่ยอุ้ย
อู้มา
จะตาย
แน่
แต่โอ้ตาย น่าหล่อเลยอะ
โดนพี่โตเช็ครุ่นนะมึงอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วเกิดตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนว่าไงเพื่อนเฮ้ยเจอคนรอดชีวิต
โอ้โหบ้านแบบ
อุ้ยไฟแดงยังอะ
ไฟอย่างเอ้ยทำไมไฟแดง
เอ๊ะ
อุ้ยชิบหายแล้วกูตก
คุณเอ้าใครวะ <laughs> เอ้าเกิดตรงนี้เหรอ
อืม
เอาเกิดตรงนี้เลย โอ้โหพี่
อะไรอะ อะไรอะ
พี่เอามาถมป่ะเนี่ยเอามาถมบ้าน
โอปฐม
ทำไมไฟมันแดงๆวะ แปลกๆวะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเจอใครมา XD ตรงนี้วะ โอ้ย เจอศพคนพี่ <laughs>
อุ้ย
ศพเขาอนาถมากเลย
เฮ้ยทางขึ้นดีขึ้นละเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนสไตล์การแต่งตัวนายเฟี้ยวไม่เบานะเนี่ยเพื่อน
จะว่าไป ทำไมไฟบ้านเราเยอะจังวะพี่
แต่นายน้ำหนักเกินเยอะไปหน่อยนะเพื่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยมันเขียวอะไรนีออนขนาดนี้วะ โอ้ยเจอหน้านูบเขียวนีออนนะ ของดีอะเอากลับบ้านเลย เออ
เออนี่ไงเปิดไฟด้วย
เนี่ย ใครเจอก็รู้ว่าเนี่ยแมลงวันเอ้ยไม่ใช่แมลงมุมนูบ อนุสรณ์สถาน กับโถส้วม
แมงมุม
แหม่
อนุสรณ์สถานแห่งบ้านทรายทอง
<laughs> อะไรเนี่ย อุ้ย
โอ้ย
ขาแทบ
อุ้
โอ้ย
แตก
ย
เนี่ยได้เวลาเนี่ยเอาไฟมาใส่ตรงสะพานนี่แหละ
เนี่ย มาดูมาดู มาดูอนุสรณ์สถานกันเร็ว
โอ้โหเหี้ย Skibidi
เออขาหัก
เหี้ย
พี่มาดูนี่
ไอ้เหี้ย Skibidi เหี้ย
มันปิดได้อุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยโคตรเจ๋งโอ้ย โอ้ย Skibidi Dop เปลี่ยนสีได้ด้วย
สกิปปี้ไป
เนี่ยถังขยะ ทิ้งเป็นที่เป็นทางด้วยเนี่ย
เมียจะต้องทิ้งขยะอีกเหรอ ดูดิ ดูดิ
เฮ้ยปีเตอร์นั่นนายปีเตอร์
เดี๋ยวเอาบันไดมา
เจอปีเตอร์อะพี่
ผมว่าเอาบันไดมาใส่แบบใส่ตรงบ้านดีกว่า น่าจะขึ้นง่าย
อันนี้จะเป็นเพื่อนเรานะ
มันยังไม่พออะรู้สึกว่าเสบียงมันยังไม่พอ
โหพี่เกิน
โอ้ยังไม่โผล่อีกเหรอพี่
ดูสิ่งที่พี่ทำดิ
นี่ผมว่ามันกินได้ชาติหนึ่งแล้วนะพี่
โอ้โหเกิน
กินได้ชาติหนึ่งแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมกูจะทำชั้นสองแล้ว
โอ้ยคุกกี้ทำจากอะไรวะเหยียบยังได้อะ ปลาหัวหมาแตกไหมเนี่ย
ปล่อยไปนี่ก็
ไม่รู้อะ หินเดี๋ยวนี้แหละ หินเดี๋ยวนี้แหละ อี
ไอ้สัส โอ้โหสิ่งที่ผมสร้างนี่มันอะไรกันอัศจรรย์ใจเอ้ยเพื่อนมึงดูสิ่งที่กูทำดีไอ้เหี้ยอย่างอัศจรรย์อ่ะ
เพื่อนสร้างบ้านมึงทำไรอะ
นี่ไง ต่อคุกกี้ไงเพื่อนโอ้อะไรวะ
โอ้โหคนน่าตื่นเต้นนี่ต่อคุกกี้ คนน่าเหลือเชื่อเพื่อนเนี่ย
โคตรจีเนียสอ่ะ
ไปเอาบันไดมาก่อน
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
ซื้อตกใจ
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยบ้านเราอย่างเด่นเลยพี่ บ้านไม่
เออนี่ไงทางขึ้น โคตรเฟี้ยวอ่ะ หนูชอบปลาตอนไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆหนูชอบปลาอะ
ชอบตอนไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆหนูชอบป๊า แต่แล้วอะ
อะไรเนี่ย
ไม่เคยดูเหรอ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาทำขึ้นจะแปลกๆวะ
มันยากกว่าเดิมพี่ผม
เอ้า ทำไมมัน เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นได้อยู่เลยพี่
กลัวมันจะขึ้นมาได้อะดิ
นั่นแหละประเด็น
เออ
แม่งเออเลย
<laughs>
เออดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
โดนละโดนเล่นละ
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นมาได้
โดน
เหี้ยแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
ออกเลย
ไม่ได้ก็เหี้ย
ออกเลย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยตกโดนต่อยโดน
ไม่ได้ก็เหี้ยแล้ว
ออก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 พี่วิ่งออกเลย
ต่อยพี่โดนต่อย ไม่ได้ไม่ได้นะเห็นไหมไม่ได้
มันปีนบันไดมันปีนบันได
ไม่ได้
เท้ากูออกไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย เอาออกเลยอุ้ยชิบหายอุ้ยชิบหายอุ้ยชิบหายชิบ
โอ้ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ย
หาย ชิบหาย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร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 
เดี๋ยวทางนี้เพื่อนอุ้ย อุ้ย
เออ
เออโอเค
เออไอ้เหี้ยไม่เข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านเหี้ย
โอ้ยเฮ้ยขึ้นได้ ไปละไปละ
ไปแล้ว
ไป
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่
ไปแล้วกูลงเลย
ไม่อยู่แล้ว
กูลงเลย ลากมาลงก่อน
เออ
กูบอกแล้วทางเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นได้ขึ้นได้
จะตายหา
นี่ไงนี่ไงโอ้รอดแล้วรอด
เฮ้ยพี่กามโตพี่กามโตทำอะไรพี่
ใช้ยาเลยอู้
เออ โอ้โหกินยาก่อน
เอาน้ำด้วย อาปาด ไม่เอาไม่เป็นไร
มันมาได้ไงวะ
หนูมึงยังจะถามอีกเหรอ
มีจะถามอีกเลย
ยังจะถามอีกเหรอใครอ่ะไม่ ไปทำมา ไอ้อะ
ไม่มันแบบหมายถึงมันมาได้ไงอะไม่ใช่มันขึ้นได้ไง พี่กามโตไปไหนละ
ไม่ก่อนมันจะมาได้ไงมึงทำทำไมมึงทำทำ มึงทำทำไม
ไอ้ชอบอะชอบไอ้อนุสรณ์สถาน
ไอ้เหี้ยนี่ถูกใจ ถูกใจ
โอ้โหอุ้ยเชี่ย
ที่เหลือเราบันได
อู้ตกใจ เฮ้ยพี่มาขึ้นหลังผมมาเดี๋ยวพาไป <laughs> เดี๋ยวพาไปหาเพื่อน
เอ๋ ทำไมกูฟังดูแปลกๆว่ามันจะพาใครมาวะ
<laughs>
มันจะพาใครมาวะ
พอมาแล้วแบบ
โอ้ย
it's kill me
<laughs> ยังโตอ่ะยังโตอ่ะมาดูนี่
ก็บันไดมันทำลายไม่
อุ้ยได้ผมสวยผมสวย เฮ้ยมึงอย่าเดินเกะกะดิเฮ้ย
เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงโดนนี่
<laughs> เฮ้ย อยู่ไหนเสียงจากไหนอุ้ยเชี่ยหลังกูสัตว์
โดนแล้วมึงอ่ะ
พี่ทำอะไรตรงนั้นพี่ มันตันพี่อย่าไป
หืม
นี่
เดินชนพี่ เฮ้ยมึงออกมาก่อน <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นนะเอ้ย
ลากทั้งบ้านเข้ามาเลย
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีคนนะเว้ย เนี่ยไปเบิ่งบอ
เออ
<laughs> อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ยอมโดนคนเดียวแล้วพี่แม่งพานี่ไอ้เหี้ยนี่พา
มาลากออกบ้านเลย
เออขอโทษพี่ขอโทษพี่ เอ้าไม่มาละโอ้ เขาเกรงใจหรือเปล่า
ต้องเกรงใจอะไร มาไล่ถามขนาดนั้น
จะชวนเขาเข้าบ้านไง กินข้าวด้วยกันเลย
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ปล่อยพี่เขาอยู่ข้างล่างก็ได้บางทีพี่เขาอาจจะชอบก็ได้ไง
<laughs>
เออ
พี่แกอาจจะ introvert ไง
อินทูดอะไรเดินตามกูต่อยๆ
โอ้โหพี่แกยังอยากขึ้นบ้านแล้วเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงพี่
ให้
อุ้ยชูชูชู
โดนละ
ตกแล้วพี่
โดนละ
โอ้ยพี่ผมทำอะไรพี่ โอ้ชิบหายแล้ว ขึ้นมาได้
โอ้ชิบหาย
เชียร์แล้ว
พี่
ชิบหายชิบหายเชี่ยละ
เชียร์แล้วบ้านแตก
เชี่ยละ กูลากลงมาเลยกูลากลงมาเลย
อุ้ยจะตกไม่เกือบ
มึงลงมาหามึงลงมากับกูนี่มึงลงมากับกูนี่มา
เฮ้ยพี่ตกแล้ว
กูตายตายตายกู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 ตาย
เข้าบ้านด
กูตาย
ี
กูตายเข้าไม่ได้กูตายโอ้กูตายละ กูแตกไอ้
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย
รอ
โอ้เชี่ยมาละ เฮ้ย โอ้ไม่ให้โอกาสถูกจามเลยสัส
โอ้อะไร
นะ
อะไรวิธีแล้วอะไรวิธี
อุ้ยอุ้ยเชี่ยพี่
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เฮ้ยเล่นอะไรกันตัวโตกันแล้วเฮ้ยวิ่งไล่อะไรเนี่ย
อะไรกูเจอ
โอ้ยเชี่ยพี่ขอโอ้ย เฮ้ยพี่ตัวโตกันแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยเชี่ย
โตกันแล้ว
โอ้เชี่ยไม่ขึ้นมาได้
อู้ สัตว์
ไม่ได้
ไม่ขึ้นได้ เอ้ยกูมีของมาฝากเพื่อนโอ้
เอ้ย เอ้ยพี่เกล
กูมีของมาฝาก
อุ้ยพี่อุ้ยพี่
ไม่โดดโคตรสูงอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย
กูมีของมาฝาก
อุ้ยพี่ โอ้ยพี่ ใจเย็นดิ
เราเจอชายร่างดำกำลังโดนพนักงานเซ็ทหย่อนะฮะ อุ้ยเชี่ย
เลยโดนเลย
เจอชายฉกรรจ์วัยกลางคนกำลังวิ่งไล่โอ้ย
ไล่คนดำมาดิไล่คนดำ ไอ้เหี้ยวิ่งไล่คนดำไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหัวไก่แล้วไอ้สัตว์ วิ่งไล่หัวไก่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเจอกูจะอุ้ยเฮ้ยเพื่อนมานี่เพื่อน <laughs> ไปไหนเพื่อน อุ้ย
กูไม่ไป
อุ้ยจะตาย เหลืออีกนิดเดียว
กูไม่ไปผมแล้วพี่ ผมมีของมาฝากพี่
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย
ผมมีของ
ไม่เป็นไรไม่เกรงใจยังเลย
อุ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยจะแตก
โอ้โหข้างหลังอู้มาสองนี่มาสอง
เพื่อน โอ้ย
นี่มันโต
มาสอง
อุ้ยอย่าล้มอ่ะ
กลับบ้านเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์นะครับ พนักงานสองคนกำลังไล่ลุมโทรมไก่งวง
ไล่ใจมึง
โอ้ย
ไม่ต้องมาหากู
โอ้ย
ไม่ต้องมาหากู
ตาพร่ามัวแล้วพี่ทำอะไรพี่อย่ามาพี่อย่ามา
ชิบหายแล้วที่หมด ชิบหายแล้ว
กูกลับบ้านเลย
โอ้ยเกิดอาการตาพร่ามัว
โอ้
โอ้ยเชี่ย
ชิบหายเอเนจีหมด
เออเรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับมึงดูหน้าไอ้เหี้ยนี่สัส ไอ้เหี้ยแต่ละอย่างไอ้สัส โอเคสำหรับใครที่มารับชมก็ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยหลายๆเด้อ สวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย